สวัสดีครับแม่ชีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ครับ
เมื่อนี้คือส่งเป็นเงียบๆเพิ่นเหลียวมากคือว่ามีไผ
<laughs> พ่อกับแม่เพิ่นกลับบ้านครับ
ไป ปูอินดำกับแม่ไล่ไปบ้านบ่
แม่นครับ
ไปใส่เกาะสีบุญเรื่อง
กลับบ้าน ไปที่บ่เรื่อง
สิเพิ่นสิมาเมื่อใดบัดนี้
บ่ถ้าบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นครับยามมื้อแลง้
โอ ครับผมแม่ชีกำลังเห็นหยังอยู่ครับนี่
กำลังเขียนอักขระขอมครับกับยันต์
โอ้ โอ้
มาที
ให้แม่
อักขระขอมบัดนี้
ครับ
มันเป็นลักษณะใดอักขระขอมเห็นเบิ่งนำแน่เปียง
ครับ
ผมว่ามันดีใจเบิดเลี้ยวมาแต่ไกลๆนี่ห้วยแม่นละเด้อบาดนี่ให้เลขตัวนี้ว่าซั่นดอกเขียนเลขไว้ถ่า FT บ่
พอดีว่าลองปากกา แม่แม่พี่ๆเพิ่นฝากปากกามาแม่ซี่จะได้บ่เหงาเพิ่นว่าจะได้เขียนยัน
อืม อืม
<laughs> เขียนยันหมดมือ
อื
ครับ
ม คือยัง633จ้ะละปานนี้
อันนี้เป็นอักขระกอไก่ถึงฮอนกฮูก
คือบ่
633บอกกังจากาจาอยู่บ่
นั่นคือยัง633บ่หั่น
อยู่ขอบขวามือแมันบ่
นี่บ่
แม่น
เอาก็คืออยู่เลยล่ะเนาะ
คือ 633ก็ยังมา
คือ 633
คือฮอด55ดิเดี๋ยวนี้
คือฮอด55
เออ
โอ้ยงวดนี้จะแม่นได้คุ้มคักจะมาเที่ยวนี่
<laughs>
เลข เอาอันนี้ก็คือเปลี่ยนตัวความเนาะมิชี่เนาะ
ครับ
เป็นตัวขอมนะครับผม
ตัวของ
ซึ่งเมชี่เพิ่นก็กำลังหัดเขียนหัดนั่นอยู่ ตั้งคุณเป็นยันบ่ครับผมนี่จังได
แม่นครับเป็นยัน
อืม
เป็นยันหัวใจปู่
เป็นไดนอนนี่จะขึ้นเหรอฮะเมชี่ฮะ
ตั้งแต่มิ้นบวชบ่
ครับผม
ตั้งแต่วันที่9มื้อนี้วันที่18แม่นบ่ล่ะพ่อ มื้อนี้โอ้บ่แม่นมื้อนี้21 บัดใด
21 แล้วเนาะ
21
21ก็
แค่อาทิตย์กว่าบ่
ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วมั้งแม่
อืม
11 12มื้อ
อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
อืม แต่ว่าสิอยู่นี่ ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อีกจัก 2-3 ปีพุ่นเนาะไม่ชี้ว่า
โอ้ยอย่าว่า2-3ปีดอก
หลายกว่านั้น
บ่
นะ
พรรษาหนึ่ง
พรรษาหนึ่งละ
บ่
ครับ
โอ้เว้าเปลี่ยนพรรษาหนึ่งเอา พรรษาหนึ่งก็สิ โดนเติบอยู่ที่พรรษาหนึ่งก็ได้
กับปีหน้าพู้นแหล้วพ่อสิ
ปีหน้าเอาก็อนุโมทนานำโอ้ยจะมันดีแต่ว่าเพิ่นอยู่ได้ดีดิเฮาอยู่ในความเงียบเฮาก็ได้ ได้เฮ็ดถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนำแต่บัดนี้ ก่อนที่สร้างบุญสร้างกุศลนี่ ไม่ชี้ฝันหรอกไปตั้งแต่ตองวดมานี่
ถามว่าฝันไปมิ้นก็ฝันตั้งแต่วันที่17พู้นแหล้ว
เอ้าฝันตั้งแต่ตองวดเลยตัวนี่
แม่นครับ
อืมเอาแล้วฝันจังไดน่ะไม่ชี้ครับผม
ครับ ก็ตอนนั้นก็ฝันก็ถามเพิ่นนั่นล่ะว่าเป็นหยังคือบ่ให้ออกตัวที่ปู่เขียนเพิ่นว่าถ้าให้ออกตัวนั้นแล้วท่านจะไปอยู่ไหน
เออ อืม
เพิ่นก็บอกว่าความหมายก็คือแม่พ่อเป็นห่วงลูกจังซี่นะ
ครับผม
ย้านบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนย้านบ่มีสมาธิย้านจิตบ่สงบ
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยให้มาออกป้ายทะเบียนมอไซค์มิ้นคัน ป้ายใหม่เพราะว่าป้ายทะเบียนมิ้นน่ะมัน
ครับผม
971
อืม
คันเพราะว่ามีกระทรวงเขาทั้งกลุ่มอยู่ก็แล้วแต่บุญวาสนาเพิ่นสิเห็นกันแม่นเฮาเขียนหลายตัวก็ว่าคือหลายตัวแท้จังซี่นะเฮาก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆคันเพิ่นมักก็ซื้อคันเพิ่นบ่มักก็ผ่านผู้เพิ่นมีทุนน้อยเพิ่นก็อยากมีโชคมีชัยนำเฮาเนาะ
อืม ครับผม ครับ ครับผม
ครับ วันนี้ก็เลยฝันว่า องค์ตาอือลือกับองค์ยายแก้วกัลยามาหาทั้งในนิมิต
อืม
ทั้งมาเป็นตนให้เห็นน่ะนะ เพิ่นก็เลยบอกว่าองค์ยายบอกว่า ข้าจะให้กำไลแขนท่าน เจ้าชายคงเก็บไว้ดีๆก็คือแบบเพิ่นซุบเป็นกำไลพญานาคไหมซุบใส่แขนเ
อืม
โอ้คือฝันดี
พิ่นเลยบอกว่ามนุษย์บุคคลธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็น ต้องเป็นคนที่มีญาณมีเซนส์มีบุญบารมีถึงจะเห็นกำไลในข้อมือมิ่นน่ะนะเพราะว่าเพิ่นก็ซุบใส่ให้เพราะว่าเพิ่นว่าให้เจ้าแคล้วคลาดพยานอันตรายทั้งปวง
อืม อืม อืม
สิ่งบ่ดีอย่ามากำกายสิ่งบ่ดีที่ผู้ใดคิดบ่ดีคิดบ่ร้ายก็ให้เขาแพ้ภัยเจ้าของไปเอง
อื
เพราะเฮาคิดแต่คุณงามความดีคิดผลบุญผลกุศล
ม
เพิ่นก็สูบใส่กำไลสูบใส่ข้อมือกับ
อืม
มือมันก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิตีเป็นตัวใดเนาะพ่อ
อืม
กำไลสูบใส่บัดนี้มือมันก็มีจักเพิ่นสิตีเป็น1หรือเป็น5กำไลมันก็เป็น0แหม
อืมกำไรเป็นศูนย์
แม่นก็แล้วแต่เพิ่นสิตีเพราะว่าเพิ่นสูบใส่มือให้
อืมในส่วนตัวไม่ชี้เองแล้วนี่ตีกำไรเป็นศูนย์คิดว่า
คิดว่า
เนาะคิดว่ากับ
แต่ว่าพญานาคมาสององค์
ครับผม ก็
พญานาคมาสองแต่ว่าสำหรับมิ่นพญานาคก็เป็น7เป็น9หรือเป็น6มันก็ตีได้หลายความหมาย
ครับผม
คันเฮาตีไปเพิ่นก็สิว่ามันหลายตัวเลข ก็ให้แม่ๆพี่ๆ
อืม
FC เพิ่นไปตีเอาแต่ว่าอย่าลี่อย่าลัดให้ฟังคำเว้าแล้วก็ไปตีคล้ายๆเป็นจิ๊กซอว์แปรรูปเป็นปริศนา
ครับ
ก็คือจังเพิ่นมาฝันคือจังมิ่นฝันตอนนั้นนั่นล่ะ
ครับผม
ฝันว่า องค์ตานี่เอารถกระบะ4ประตูมาให้แต่มินยังบอกว่ามินบ่ทันได้รับเอาอยู่
ครับ อืม
เพิ่นก็ถิ่มไว้ให้เฮาบ่รู้ว่าสิเป็นสีหยังเนาะพ่อ
ครับ
บัดนี้พอตื่นเช้ามาปุ๊บ เพิ่นที่แรกมินโทรไปบอกขนส่งโทรไปบอกพี่นั่นล่ะ
ครับ
ว่าป้ายทะเบียนมินคิดว่ามันต้องติดเลขเก้าทั้งๆที่มินบ่เคยเห็นป้ายทะเบียนใหม่ของมอไซค์
ครับ ครับ
อืม
พอมินฝันเพิ่นก็ถ่ายส่งมามินบอกว่าถ่ายส่งมาในมินสิถ่ายส่งเขาในกลุ่มให้แม่ๆ FC เพิ่นเห็น
ครับ
เพิ่นก็เลยถามว่าเอ้าน้องมินคือรู้ว่ามีเลขเก้าบ่รู้มินเดาเอา
อืม
อาจสิมีเลขเก้าเพราะมันหน้าปู่เพิ่นจะให้เลขติดเป็นเลขมงคลเป็นเลขเก้า
อืม
เพิ่นก็เลยทาย
ครับ
บัดนี้ พอฝันที่ว่าได้4ประตูปุ๊บ ความฝันใน4ประตูปุ๊บมันบ่พอบัดนี้ป้ายทะเบียนเพิ่นก็แกะถ่ายรูปส่งมาให้
อืม
ครับ
แต่มินบ่ได้ถือมันถือบ่ได้คันมินถือปุ๊บเพิ่นก็สิว่าบวชแล้วเป็นหยังคือบ่ตัดกิเลสทั้งโลกเป็นหยังคือ
อืม
อืม
บ่ยังให้หวยคือมินบ่ได้ให้หวยคือเราตีเป็นปริศนาเป็นความฝันแล้วเอามาต่อจิ๊กซอว์
ครับ ครับผม
แม่นครับ
เอามาปะติดปะต่อกัน
แม่นพ่อ ก็คือจั่งเฮาสิเสี่ยงโชคนี่ล่ะ
อืม ครับ
มันบ่ได้มาแบบง่ายๆคือเราต้องผ่าน วิบากกรรมผ่านเคราะห์กรรมแต่ละอย่างแต่ละอันนี้แม่นบุญเฮาคันสิได้โชคย่างก้าวซ้ายก้าวขวาเฮาก็ได้รับ
อืมอันนี้แม่นอีหลีเดะ
มันบ่เกี่ยวกันกับว่าต้องนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาสูงถึงบุญญาธิการสูงมันไม่เกี่ยวกันต้องดูว่าอดีตชาติบุญบารมีเราเคยเฮ็ดบุญหยังมาแน่เคยสร้างกรรมสร้างหยังกันมากมันจะติดพัวพันกรรมอดีตถึงปัจจุบัน
อืม
ครับ แม่นเฮานอนซื่อๆเฮาก็ได้เงินพ่อ
คันมีวาสนาคันมีบุญเนาะ
แม่นครับ มันอยู่ที่บุญแต่ละคนเฮ็ดมาบ่ส่ำกัน
อืม ครับ
ถามว่า บางคนเพิ่นก็ว่าเนาะเพิ่นก็บ่ได้รู้
อืม
ว่าบวชแล้วเป็นหยังคือบ่ถือศีลภาวนาคนเรามันแยกแยะได้ถือศีลก็คือถือศีลคำเว้าสัมภาษณ์ก็คือคำเว้าสัมภาษณ์
อืม อืม ครับ
คนเราบ่แม่นว่าเฮาสิเฮาปิดกายปิดวาจาปิดหูเฮาบ่ได้ปฏิบัติกรรมฐานหรือเข้ากรรมถ้าเข้ากรรมก็คือปิดกายปิดวาจาปิดหูปิดจมูกจมูกนี่คือเป็นลมหายใจ
ครับ อืม
ก็คือบ่ต้องพบผู้คนก็คือนั่นแหละคือปิดกายปิดวาจา
อืม
แต่ในช่วงนี้เราปิดกายปิดวาจาไม่ได้ก็คือผู้ใดถามเฮาก็ตอบ
ครับ
ผู้ใดทายเพื่อเพิ่นอยากเห็นเนาะพอบุญเนาะเพื่อเพิ่นอยากเห็นเฮา
ครับครับ
คำว่า วาจาเราก็พูดไปในทางธรรมพูดในข้อคิดดีปฏิบัติดีประพฤติดี
อืม
เพิ่นก็สอนหมด แต่ว่าอยู่ที่คนเพิ่นสิฟังเฮาแบบใด
อืม ครับ
หรือว่าเพิ่นสิว่าเฮาแบบใดก็ให้เพิ่นเรียนรู้ด้วยตัวของเพิ่นเองเนาะไม่มีใครสอนเราได้นอกจากตัวเราเอง
อืม
แม่นครับพ่อ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงแม่นอยู่ดอกแม่ที่พูดได้ถูกต้องมาก
เพราะว่ามิ้นเป็นแม่ชีมิ้นบ่แม่นพระ
ๆครับผม
เพราะว่าแม่ชีก็เหมือนบุคคลธรรมดาทั่วไปแค่รักษาศีลห้าศีลแปดคำว่าเฮาปฏิบัติ
อืม อืม
เฮาก็ปฏิบัติให้ปู่เมื่อเวลามาเฮาก็กวาดตาดกวาดลาน
ครับ
กับเพิ่นก็บ่ได้มาตลอดก็คือเฮาคันเพิ่นบ่ได้มาปุ๊บก็อยู่จั่งซี้ล่ะอยู่กับน้องน้องก็เฝ้าเฮาก็นั่งเขียนอักขระฟังเพลงบทสวดปู่ไปพอได้สงบนิ่งสงบใจ ไม่มีอะไรแน่นอนคนเราวนเวียนว่ายตายเกิดอันสังขารคนเฮามันบ่เที่ยงเนาะพ่อ
อืม ครับ ครับผม
เฮาสร้างบุญบารมีสร้าง กุศลไว้บ่ดีกว่าบ่ถ้าเราสร้างบุญบารมีไว้เถิดชาตินี้จะเกิดผลคำโบราณเพิ่นว่า
ครับ อืม อืม
มันก็อยู่ที่ผลบุญผลกรรมของแต่ละคน เพิ่นเคยสร้างคุณงามความดีบ่เพิ่นเคยสร้างกรรมหยังแหน่ คำว่าสร้างกรรมกับสร้างคุณงามความดีมันเฮ็ดยากเด้พ่อ ความดีเฮานี่
น่า ครับ
เราทำวัดมา100 วัดแต่เราทำบาปแค่ครั้งหนึ่งลบเกิดเป็นศูนย์กลับมาศูนย์คือเก่า
อืม
แม่นผู้ใดว่ากวดล้านนี่กวดเอาบุญมันบ่ได้บุญง่ายๆเด้เรากวดเราต้องมีจิตใจบริสุทธิ์จิตใจเมตตาจิตใจเป็นบุญกุศลบ่แม่นว่ามากวด ลานวัดจังซี่เดี๋ยวเพิ่นให้โชคให้ลาภมันบ่แม่นมันก็รวมผลบุญเก่าเราด้วยบุญบารมีเก่าเราด้วย
อืม
แต่บางคนเพิ่นบวชมากี่พรรษาบ่ว่าสิเป็นชีเป็นพระท่านก็ยังไม่พ้นวิบากกรรม
ครับ
วิบากกรรมคนเฮาในโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลหรือเมืองนรกมันจะแตกต่างกันเมืองนรก กับยมโลก สิแตกต่างกัน1 ล้าน 1 ล้านปีเท่ากับ1เมืองมนุษย์
อืม
คนเราเวียนว่ายตายเกิดสมมุติว่าคน ตายจังซี่เนาะพ่อคนตาย
อืม
1วันยังบ่รู้สึกว่าเจ้าของตาย
อืม
2มื้อก็บ่รู้สึกว่าเจ้าของไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้เห็นนิมิตต่างๆ แต่บางคนธรรมดาสิบ่เห็นเห็นเอิ้นก็คือญาณออกไปแล้ว
อืม อืม
พอญาณมื้อ3ก็บ่รู้เมื่อ มื้อที่4บริวารยมบาลยมทูตเพิ่นสิมารับ ร่างนั้นก็จะเป็นสังขาร
อืม อืม
อันไร้วิญญาณ
อืม
สังขารก็สิไปจงจำอยู่ในขุมนรก
อืม
ขุมนรกเพิ่นก็สิไล่เนาะไล่ว่าท่านเคยทำคุณงามความดีหรือเปล่าตั้งแต่ท่านเกิดยังเยาว์วัยยังเป็นเด็กผู้บริสุทธิ์
อืม
กรรมนั่นกรรมนั่นกรรมนั่นเพิ่นก็สิวนเพิ่นก็สิไล่ ขุมนรกนี่ขุม1ขุม2ขุม3ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่จังซั่นจังซี่เพิ่นก็สิไล่มาพอไล่มาปุ๊บเราทุกคนถ้า หมดหมดหมดทุกสิ่งทุกอย่างเวียนว่ายตายเกิดในขุมนรกนั่นแหละ เขาสิให้เฮามาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งบ่หรือว่าเฮาเคยสร้างกรรม กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็สิเกิดไปเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายจนกว่าจะวนเวียนว่ายตายเกิดกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เพราะเป็นหยังบางคนว่าทุกคนเป็นหยังคือจำอดีตชาติเจ้าของบ่ได้ทุกคนเป็นหยังคือจำได้เป็นบางคนส่วนน้อย
อืม อืม
เขาเรียกว่าน้ำอมฤตเขาเรียกว่าเป็นน้ำที่ลืมระลึกชาติไม่ว่าจะหลายร้อยชาติ ก็คือเพิ่นสิให้ดื่มถ้าไม่ดื่มก็คือท่าน ไปเกิดบ่ได้มันก็สิตกหลุมบางคนก็เกาะง่อย
อืม อืม
คนที่เดินย่างไปคนที่สิว่าไป เตรียมพร้อมสิลงมาเกิดแล้วไปพอบอกง่ายๆไปย่างคันคนไว้ที่ว่าดื่มครึ่งนึง
อืม
ก็สิเกาะง่อยหมู่ไปก็สิลอยไปหนีไปเกิดได้น่ะลงมาเกิดได้แต่ว่ายังไม่ได้ชำระล้างกรรม
อืม อืม
เขาเอิ้น บางคนก็คือจังผู้ขานี่เนาะถามว่าดื่มบ่ ก็กินแต่กินไม่เยอะเพราะว่าเฮาหนีมาเกิดเฮาเป็นนาคที่เฮาบวชในปกปักรักษาพระพุทธศาสนาบ่ได้แต่ว่าเราบวชได้แต่บวชเป็นพราหมณ์บวชเป็นชีบวชเป็นนาคที่คอยบำรุงรักษาทางพระพุทธศาสนา
อืม
ครับก็เลยโยงสิก็สงบอยู่ดอกพ่อถึงสิมีผู้ขาเป็นแม่ชีอยู่ผู้เดียวก็มีช่อง
อืม
YouTube พ่อมาสัมภาษณ์ให้แม่ๆเพิ่นเห็น
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ให้เลขดอกก็ให้เพิ่นไปตีเอาความฝันของมินเนาะ
อืม อืม
ว่าเพิ่นสิตีเป็นเลขใดกันเฮาตีมือมันก็เป็นหาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพ่อ
ครับ
กำไลพญานาคมันเป็นวงกลม
ครับ
แล้วบัดนี้สวมใส่แขนแขนหนึ่ง
ครับ
ก็ให้เพิ่นตีเอานะ
อื
คันมินตีมันก็สิหลายโต
ม
บัดนี้ พอมินฝันมินลืมเว้าบัดนี้พอมินฝันว่า องค์ยายกัลยาแก้วกัลยานี่เอากำไลมาให้มินปุ๊บบ่
ครับ
มื้อนั้นมินไปฮับแม่ อยู่ศรีบุญเรือง กลับมาบัดนี้มานอนฝัน
อืม
แล้วขับรถปิกอัพคันสีขาวนั่นล่ะ
อืม
ขับรถปิกอัพสีขาวแล้วไปตำมอไซค์
อืม
บ่รู้ว่าเขานำมา
อืม
บ่รู้ว่าเขานำมาเขาก็ยิงสิยิงมินเลยเด้ยิงสิผ่านกระจก
อืม
บัดนี้มันบ่แตก
อืม
ยิงบ่แตกบัดนี้มันเลยยิงใส่ ล้อรถต่ำแต่ว่าก็รถนี่สิบ่พลิกบ่ขวามีหยังได้พอ
อืม
ตรงไปมันขี่แบบปกติเลย เพราะมันยิงกันเฮาบ่แตกบ่เข้าเลยในความฝันนี่แหละมันก็ยิงใส่ล้อรถข้างหน้าต่ำเลย
ครับ
ยิงใส่ล้อรถข้างหน้าเลย
อืม
บัดนี้ล้อรถมันมี4ล้อมันยิงล้อหนึ่ง
อืม
บัดนี้ป้ายทะเบียนเลขรถน่ะก็บ่รู้ว่ามันสิออกป้ายทะเบียนเก่าเนาะรถกระบะ5303อันนี้ป้ายทะเบียนเก่าของรถกระบะ
อืม
อันที่ว่ามินไปเปลี่ยนใหม่น่ะป้ายที่ใส่ปัจจุบันนี่ก็คือ
อืม
9103 9103เพราะว่าป้ายทะเบียนเก่าก่อนที่มินสิเปลี่ยนอันเนี้ย เพราะว่ามันเป็น5303แล้วป้ายที่มินใส่ปัจจุบันป้ายทะเบียนใหม่น่ะ9103
อืม อืมเมื่อตรงกันก็คือ 03
เพราะว่าถึงยิ่งล้อหนึ่งข้างหน้าแล้วล้อมันเหลืออยู่3ล้อ
ครับ อืม
แมน
ล้อรถก็สิตีเป็นศูนย์รถแล้วเนาะเหลืออยู่ 3 ล้อกับ 303ตรงกับป้ายทะเบียนพอดี
ก็แล้วแต่เพิ่นสิตีพ่อ แมนตรงทั้งป้ายเก่าถ้า
โอ้ย ยังคือเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งคนมี
ป้าย
เป็น
โชคของกัน
อืมอืม
103มันก็ตรงทั้งกะป้ายเก่าพร้อมไหมเลข 03 ไหม
303คนมีโชคเริ่มคิดนะ
ป้ายเก่านี่เปลี่ยนออกแต่โดนไป
มินเปลี่ยนออกช่วงที่ว่ามันเข้า106นั่นเด้ที่ว่าตอนนั้นมินได้ป้ายมาใหม่นั่นเด้
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันพีคที่ว่าปูเพิ่นให้อายุล่าง109ปีน่ะ
ครับ
แล้วมินก็ไปรับป้ายมันมา
อ๋อแสดงว่า
ออกอีกนั่นเด้ คล้ายๆแบบซ้ำซ้อนไหมพ่อ
ฝัน ป้ายทะเบียนนี่เปลี่ยนออกไปก่อนหน้านั่นแล้วก่อนหน้าที่จะฝัน ช่วงที่ฝันนี่ก็เป็น
แมน
ป้ายทะเบียนใหม่แล้ว
แมนครับ
ส่วนป้ายทะเบียนใหม่คือ 9103 นะครับ
03 แมน
อืม
ถูกยิงข้างหน้า
ถูกยิงข้างหน้า
ข้างหน้าเป็น 91 ข้างหลังเป็น 03 เนาะ
แมนครับ
ป้ายใหม่
อืม
ถูกยิงข้างหน้า
แม่นบ่
ป้ายใหม่เนาะเพราะว่าป้ายเก่านี่เปลี่ยนออกไปแต่โดนแล้วเอาเนี่ยเอาสิ
แมนป้ายปัจจุบัน ครับมันคล้ายๆแบบคล้ายๆเหมือนต่อจิ๊กซองเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ
ครับ
เหมือนงวดที่แล้วมันบ่แม่ปูเพิ่นแหอยู่ล่าง9 ปีเพราะมันออกไปแล้ว106แล้วมันเพิ่นมินมาฝันอีกแล้วมันมาออกตัวเก่าตัวเก่าก็คือแบบพลิกล็อกก็คือนั่นแหละที่ว่ามินได้ป้ายทะเบียนใหม่มาที่มันมาออก106รอบที่2ก็คือมินได้ตัวนั้นละมา มันตรงกันพอดีบัดนี้ก็มาฝันมันคล้ายๆแบบมันซับซ้อนแบบคล้ายๆมันสิให้แบบมาตัวเดิมแต่จะสลับตัวเลขจังสิแหม
อืม อืม
คือความคิดมินเด้เพราะมินรู้สึกแบบนั้นแหม
ครับ
อืม
ว่าถึงยิงปังเพราะว่ามันสิยิงมินแล้วแต่ว่ายิงบ่แตกยิงบ่เข้ามันเลยตัดปังเลยล้อหน้า
อืม
เขาอะบ่รู้แบบไปตำรถมอไซค์เขา
อืม
ในความฝันแต่ว่าก็ฝันยาวอยู่ที่ว่าปู่เพิ่นให้เห็นน่ะให้เห็นแค่แบบส่ำนี้
อืม
ก็คือจังเพิ่นนั่นเอารถยับไม่มี4ประตูแต่ว่าบ่ทันได้รับเอาอยู่
อืม
เขาก็บ่รู้ว่ามันสิออก64 6หยังเนาะพ่อเนาะฮู้แต่ว่า4 ประตู
ครับผม
รถก็คือซีแล้วล่ะเนาะ
ครับ
แม่นแม่นั่นล่ะก็เลยบ่ได้เอะใจอิหยังนะมินวันนี้ก็เลขมันสิเข้าวันนี้มินน่ะตั้งกองบวชอยู่บ้านวันที่7แม่นบ่
อืม
แล้วมาตั้งกัน เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะพ่อ
เขาหน้า
เขานาควันที่8แล้วบวชวันที่9
อืม
มันก็ตรงได้แม่3ตัว
789ที่
แม่นถ้าเพิ่นน่ะถ้าเพิ่นนั่นคิดพ่อเนาะแม่เนาะ
ครับผม
คนบ่ได้คิดข้อนั้น
บ่ว่าแต่คนละแม่แม่ชีก็บ่ได้คิด
ก็นั่นล่ะหมาย
อืม
ครับเลขน้องเบสก็089นั่นเด้เลขน้องเบสน่ะ
อืม เอาเพิ่นตีกลองแล้วที่ได้แม่ชีก็ที่ได้ฉันเพี้ยน พระคุณเจ้าเพิ่นก็จะได้ฉันเพี้ยนฉันหยังตัวบัดนี้เฮาก็
ครับ
รบกวนแม่ชีซ้ำนี่ตัวบัดเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณแม่ชีหลายๆครับผม
สาธุให้อยู่ดี
ขอบคุณ
ครับ
มีสุขสุขคนเด้
ครับ ครับ
อครับครับ